สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาเดินเล่นนะคะ มาเดินเล่นริมหาดค่ะ ดูซิว่าเอิญเจออะไรค่ะ เจอเอิญเจอของมัดค่ะ นี่ไงคะ เห็ดหูตาเสียนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอิญ เอิญนี่คือสิบ่มีน้ำตัด เอิญมีแต่กรรไกรมาค่ะพี่น้อง เนี่ยหูตาเสียนี่ค่ะพี่น้อง เอิญกรรไกรจะตัดเอาเลยพี่น้อง โอ้โหว่าเอิญเหยียบมั่งยังค่ะพี่น้อง นี่ไง หลายดอกอยู่ที่พี่น้อง เนี่ย เนี่ย ถ่ายรูปกับเขากันเด้อ ขออนุญาตถ่ายรูปกัน พี่น้อง ต้นอันนี้เขาเจ้าก็ว่ากินได้ค่ะเนี่ยอันนี้ค่ะ เอิญว่าเคยกินหรอกค่ะ เอิญสิเอา หูไตเสียเนี่ยเรื่องเห็ดโมเรลนี่เองค่ะพี่น้อง โอ้ย ได้พอเห็ดโมเรล นี่ไงคะต้น นี่ไง ที่หาไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ นู่นค่ะ นู่นอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง บ่อแถวนี้ หาซอยกันค่ะพี่น้อง เดินมาย่างเล่นอยู่แถว บ่อบำบัดค่ะพี่น้อง อยู่แถวหนึ่งคงจิบ่มีแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดมอเรล นี่ไงค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เห็ดมอเรลค่ะ อืม พี่น้อง ดีไม่มีกรรไกรมาติดมือมา ได้กี่ดอกเอ่ย หนึ่งสองสามได้ห้าดอก หกดอกค่ะพี่น้อง ถุง ถุงเอื้อนอยู่ไหนเอ่ย นู่นค่ะพี่น้องดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ มีอีกไหมเอ่ย เอิญสิหาเลาะ เบิ่งไปเรื่อยๆค่ะมันจะมีอีกบ่ อืม บ่นึกว่าเพิ่นสิเกิดแถวนี้เนาะ เลาะ ข้างๆนี้มีบ่ค่ะพี่น้อง เลาะหากัน มีอีกไหมมีอีกไหมเอ่ย ไม่รู้ว่าไม่นึกว่าจะได้ ไม่เห็นไม่เจออีกแล้วอ่ะ เนี่ยนี่เห็ดพวกนี้เกิดขึ้นเริ่มเกิด แต่ไม่ใช่เห็ดโมเรลค่ะ เนี่ย เห็ดค่ะเห็ดแรกของปี อันนี้ก็คือ ไอ้ ไอ้นั่น อันนี้ก็คือปลาไอ้ ไอ้นั่นสตรอเบอรี่ปลาค่ะ แต่ว่าพอเห็นอีแล้วโมเรลคือสิมีช่ำนี้บ่ไม่จังใด คือสิมีหน่อยแท้ ได้บ่หลายดอกเลยอ่ะ อืม มีอีกไหมเอ่ย เลาะเบิ่งเนาะ ไม่กล้านั่นเลยอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเลาะดูก่อน นี่ค่ะพี่น้องอีกหนึ่งดอกค่ะ โมเรลค่ะ มีอีกบอ ออกยายๆค่ะ ดอกเขาก็จะออกสีน้ำตาลเนาะมันกลมกลืนกับใบป่าค่ะพี่น้อง มีอีกบ่อค่ะหาช่วยกัน เอินเดินมานี่เหยียบบ้างไหมเนี่ย เอินก็ต้องเดินเลาะแหละค่ะ นี่แหละเพิ่นว่าพี่น้องเพิ่นว่าหญ้าอันนี้แหละกินได้อะ แต่เอิ้นก็บ่เคยกินนะ เต็มนึง เอิ้นมาหาเห็ดโมเรลเข้าหาอีกรีไปได้หน่อยเดียวเองค่ะพี่น้อง ได้กี่ดอก เดี๋ยวจะไปเลาะหาป่าต่อแล้วไงพี่น้อง มาย่างเล่นซื่อๆว่าจะมาตกป่า ได้นิดหน่อยได้กี่ดอกเห็ดโมเรล ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดได้แปดดอกค่ะพี่น้อง เนี่ยโมเรลค่ะ เอิญจะไปหาเลาะป่าหนาก่อน